เราทั้งสองคนอยู่ตรงนั้นครับผ่านยากนิดนึงนะครับ เตะอัดไปครับตรงนี้ยังได้อยู่
สวดๆหน่อยสวดๆหน่อย อาจารย์ก็เขินเป็นอันนี้
เสมอกันอยู่0-0
เรียกแขกครับเรียกแขก หอม เอ่ยหอมดอกกระถิน รวยระลิน เคล้ากลิ่น กองฟางเห็ดตับเต่า ขึ้นอยู่ริมเขายานางมองเห็นบัว สลา ลอยปริมริมบึง อยากจะเด็ดมาดม หอมหน่อย ลองเอื้อมมือค่อยๆก็เอื้อมไม่ถึง อยากจะแปลงร่างเป็นแมลงผู้พึ่ง แปลงว่ายจะบินไปคลึง เคล้าเจ้า บัวตูมบัวบาน หอม ดิน เคล้ากลิ่น ไอ ฝน อวนระคน หอมแก้มนงครานกลุยเป่าแผ่วพริ้วผ่านทิวแถวต้นตาล มนรักเพลงชาวบ้าน ลูกทุ่ง แผ่วมา ได้ทั้งเด็ดสักพันพร้อมเหยื่อ มีน้องนางแก้มเรือนั่งเคียงตกปลา ทุ่ง รวงทองของเราไม่มีคุณค่า มนรักลูกทุ่งบานา หวานแววแผ่วดังกังวาน โอ้ เจ้าช่อนกยูง แววเสียงเพลงมนรักลูกทุ่งสำหอมน้ำปรุง ที่แก้มนงครา
โอ้โห
ขอบคุณครับ
สุดยอดนะคะสุดยอดเลยอย่างนี้เลย
ขอบคุณครับ อายครับ
ตัวจริงเสียงจริงนะคะอาจารย์จากนานาสาระอาจารย์ยังลงไม่ได้ เราต้องประชาสัมพันธ์ด้วย
ออกไปสนับสนุนครับเอาครับวันนี้ครับพี่น้องครับใคร มาด้วยครับมาเด้อต่อไปที่คิวใคร
นี่ผู้สนับสนุน
อ๋อประชาสัมพันธ์มีใครเดินครับ
ผู้สนับสนุน
รายชื่อผู้สนับสนุนร้านเวชศักดิ์ฟาร์มาซี เอาเพลงใครครับ เอาพอดก่อนครับพอดก่อน
ค่ะวันนี้นะคะ
สมรัก เป็นผู้สนับสนุนรายการเนาะ
ลง ผู้สนับสนุนเอาภาษาบ้านเองเนี่ย
ผู้สนับสนุนรายการครับผมชอบโคราชครับ
อ๋อแต่ถ้าพูดด้านล่างเนี่ยเสียงเพราะเด็ก
นี่ใครกับดัดล่าง ผมไม่กล้าดัดเลยอาย
ก็นะ
ผู้สนับสนุนรายการนะครับมีภาษากลางเนาะเวชสวัสดิ์ภาวซีนะครับหมอเมลสมรักนะครับสมรักธรรมธารีร้านชโยรักษาสัตว์
จะ
KSS คาแคร์ A Group Air N and N Network อูสำริดบ้านใหม่หนองบัวร้านโฟกัสอิงเจ็ตอตรพีเซอร์วิสนะครับร้านธนกิจการแก้คลินิกหมอต้นนะครับนายแพทย์วรวุฒิน้ำอิ่ม น้ำดื่มอิ่มชีวาร้านแสงทองอาหารสัตว์บายพาสฝั่งนู้นนะครับมีอะไรบ้างครับ
ค่ะก็ผู้สนับสนุนผู้ใจบุญนะคะที่แบบว่าอยากจะเห็นโครงการดีๆเกิดขึ้นกับสวเรานะคะก็
ครับ
คุณแขไขนะคะ
แก้ไข
เกลือเธอนะคะ
กรือเทอ
พี่
กรือ
หรือพี่แขไขนะคะ
เทอร์ กรือเทอร์ครับ
คุณนิวนะคะอิเล็กทรอนิกส์นะคะ
ครับ
เฮียเอ็ดดี้เจโยแผงลอตเตอรี่นะคะตลาดโนนสูงเรานะคะอุดหนุนได้
ครับ
ร้านอารีการช่างนะคะอยู่ตำบลใหม่
ครับ
คุณอำนวยขอมีกลางนะคะเป็นเลขานุการนายกนะคะตำบลมะค่าค่ะคุณอรุณนะคะน้ำแข็งหลอดค่ะอันนี้บ้านบัวเนาะ
ครับ ครับ ครับ
ร้านขนมจีนส้มตำพิซซ่า
ครับ
อันนี้ก็อยู่นาเทศบาลแหละ
ครับ
ทุกวันจันทร์ลูกค้าก็รู้กันดีเนาะ
ครับ ครับ
คุณปุณดา ฟิเซอร์นะคะ
ฟิเซอร์
อันนี้ก็คงจะ อันนี้ยังไม่ทราบว่า
ครับ ร้านพร
คุณพรพันธ์นะคะ
ครับมินิมาร์ท
คุณ พันพร
พันพรมินิมาร์ท
มินิมาร์ทนะคะ
ครับทองม้วนสีหา
คุณม้วนทองม้วนสีหานะคะ
ซึ่งผู้สนับสนุนรายการทั้งหมดเนี่ยเราก็มาเพื่อเรียกเช่าเครื่องเสียงนะครับ <laughs> หลายบาทอยู่ครับเนาะครับแล้วก็จิปาถะนะครับเพราะนั้นเชิญ
หลายบาทอยู่ ค่ะ
แขกไปแขกมาอยากจะร้องเพลงประกวดต้องอายุ60 ปีขึ้นนะครับ60 ขวบขึ้นไปนะครับ
60 ขวบโอ้
เพราะฉะนั้นก็แต่ถ้าเกิดคนไม่ถึงก็สมัครได้
อาจารย์ อาจารย์
หยอดตรงนี้ครับ
ไม่เข้าคัน
หยอดตรงนี้ครับ
หยอดตู้หยอดตู้
มีน้อยก็หยอดน้อยมีมากก็หยอดมากเพื่อสนับสนุนเช่าเวทีเข้ามาหลายบาท
จะให้ดีก็1 ใบเนาะ
<laughs> ได้ครับโอเคครับ
เพราะได้ค่าเครื่องเสียง
ครับ
ค่า อะไรนะอิเล็กโทรน
ตอนนี้ก็รอคนที่จะเข้าคิวประกวดตามลำดับหมายเลขไม่รู้กี่คนทราบไหมอาจารย์
ยังไม่ทราบเลยค่ะยังไม่ได้ตรงโต๊ะลงทะเบียนยังไม่ได้สรุปยอดนะคะว่าวันนี้จะมีผู้ประกวดสักกี่ท่านนะคะ
อ๋อโอเค กี่คนโอเคครับวันนี้
โอเคค่ะ
เราจะทำอะไรกันต่อครับ
ตอนนี้เนี่ย
ครับ
ก็
มีเงินรางวัลมีที่หนึ่งมีอะไรครับถ้วยเนาะถ้
มีถ้วย
วยลูกทุ่งในงานถ้วยลูกทุ่งในงาน
ค่ะ
แล้วก็จะส่งไปประกวดระดับจังหวัดนี่ส่งไประดับภาค
จังหวัด ระดับจังหวัด ระดับภาค
ส่งไประดับประเทศ
ประเทศ
ต่อไปนะครับ
ค่ะ
ได้ข่าวว่าของเราก็ปีที่แล้วก็มีเข่าปีนแต่ว่าไม่ถึงที่หนึ่งปีนี้น่าจะได้ที่หนึ่งบ้างโอ้โหเมื่อวานนี่เสียงแจ๋วกิ๊ก
อำเภอ ค่ะ
ประกวดเพลงลูกทุ่งกิ๊กกิ๊กนะครับ
โอ้ น่า
เราเพราะมากเมื่อวาน
ค่ะ
รักหลายๆคนนะครับ
อาจารย์มาส่องดูแล้วนะคะ
ส่องดูเลยครับ
ส่องดูแล้วนะคะ
โอเคครับ
ค่ะก็พบกับ เพลงที่สองนะคะ
เชิญครับ
ค่ะ
อาจารย์เนาะที่คนละโอเคครับเพลงไอครับ
ค่ะ คอยทางที่นางรองค่ะ
คอยทางที่นางรองครับ
ค่ะ มาพี่ติ๋วพี่ติ๋วมาคนละท่อนคนละท่อนคนละท่อน
พี่เดียวมา